โซ่เบิร์ดเหรอครับผม
ปูอยู่ไหน
ไปเบิร์ดแล้ว
มาไม่ทัน
ครับ
ขอบคุณลุงเนาะ ลุงขออนุญาตชมไปเรื่อยๆเนาะถ่ายไปเรื่อยๆแล้วก็ไปทำ
บ่ได้เด้ครับผม
เอาเมื่อกี้สั่งอะไรมา
นี่นะครับบรรยากาศ FC จากสวิสนะฮะมากับครอบครัวนะครับมาเยี่ยมคุณลุงนะครับนะแล้วก็ขอถ่ายภาพนะครับ
เปิดเผยเปิดเผยแม่
เฮ้ยตัวตน
ไปแม่
เป็นซีเรียงน้ำครับ
อ๋อ ไปน้องนุก คุณแม่จะเลี้ยงน้ำอ๋อ ขอบคุณนะครับนะ
แม่วีวีนะครับ
เอาเป็นกาแฟลุงเอาน้ำอะไรไปเอาสั่งให้ลุงเลย
แต่ว่าไม่ได้ไปคอมเมนต์ของคิดเดี๋ยวจะนอนกินไม่ได้
ครับผมวันศุกร์สุดพรรษาสวิตเซอร์แลนด์ประเทศ
FC จากสวิตเซอร์แลนด์
สวิต
ฮะ
สวิตนะสวิตเปิดไฟ
FC มานะครับ
วันเด็กเออพรุ่งนี้วันเด็กแต่เบื้องหน้าแต่เมืองซุ่มนั่นมาเขาสิมาถล่มพีพีพีไรว่าเขาจะมันลอยเนี่ยเนาะมันตกเครื่องเนาะ
ก็เอาบรรยากาศมาฝาก FC ทางบ้านนะฮะระหว่างที่คุณลุงกำลังทำร้านกาแฟนะ TP Shop นะฮะก็เราทีมช่างก็ช่วยงานนะครับตรงนี้นะครับ FC
JL บอกลุง JL
นี่นะครับก็บรรยากาศนะครับ วันนี้คุณแม่จากสวิตเซอร์แลนด์นะฮะ FC ลุงพลป้าแตนนะครับ ก็มาเหมาร้านกาแฟนะเลี้ยงนะ
คุณแม่
คุณลุงพลและทีมช่างนะครับ
คุณแม่คนสวย
นี่ของ
น้ำแดงโซดาใส่ถุงหิ้วเด้อ
นี่
เอาหวานหวาน
ไม่เป็นไรจะแยกก็ได้แยกก็ได้เดี๋ยวแยกก็ได้
หวานหวานๆเด้อค่ะ แดงโซดาใส่ถุง
อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาเอานะครับ เราไปช่วยกลับไปช่วยงานลุงก่อนนะฮะคิวยังยาวอยู่นะ FC เดี๋ยวมาทำงานก่อนนะฮะ
มาแม่
เอาละบ่
มามา
FC บอกว่าถ้ามีเมฆหมอกก็จะมี
อ่ะล่าสุดนะครับ มีรถมาส่งของนะครับ เป็นอิฐมวลเบานะครับ
ไม่เดียแต่ก็จะเสียลงเหล็กก่อนน่ะ
แล้วก็มีเหล็กของคุณลุงนะครับจากสิริธรรมนะ FC เหล็กของคุณลุงก็เอามาสร้างร้านกาแฟนะครับ tpcoffee shop นะครับ หน้าร้านองค์ปู่ปาริจิตนะครับ ก็ตอนนี้เราก็ลุยแดดกันอยู่นะ FC ก็ทำโครงนะครับ ก็นี่นะครับบรรยากาศการทำงานนะครับผม ครับ FC ครับตอนนี้ก็ทยอยตัดเหล็กนะครับ ให้กับลุงนะครับเพื่อเชื่อมนะครับ เราทีมเหล็กนะครับทีมเหล็กตัดเหล็ก ตัดเสร็จแล้วก็ยกไปส่งนะครับ แบกเหล็กไปส่งนะครับ
โอ้ยเสียมันอันนี้ไปนี่มันต่อให้ไปนี่นะครับต่อไปนี่ ต่อที่ผมไม่เคยเชื่อมเลยนี่ลองตรงนี้ดิมันได้ยังเพิ่งหัดเชื่อมเลยนี่ครั้งแรกเองโอ้
<laughs> ฮะพี่สุเทพอะไรนะ โอ้พี่สุเทพไม่เชื่อแล้วครับ ตอนนี้ โอ้ย บรรยากาศนะทำงานนะ FC
โอ้โอ้บันทึกได้ป่ะ
บันทึกครับแปลงไฟเจ้าเสียวเท่าไหร่
ล่าสุดนะครับลุงก็ทำการเชื่อมนะ
ยอดเลยพี่นะครับ
ดันพี่สุเทพดันดัน
ตบแตกแล้วเนี่ย จะตบแตกเด้อ
ล่าสุดบอสนาทีก็มาแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับ
พูดเข้าตาเลย
เป็นเด็กชายมาเมื่อกี้เปลี่ยนชุดเร็วมาก
พาพกหน้าแม่
ในการนะ
แปลงร่างแปลงร่างก่อน
แปลงร่างเร็วมากเลย
ลุงพลถึงกับวิ่งหนีอ่ะ ฮะ สี่ร้านกาแฟนะครับเชื่อมเหล็กนะครับที่ไวมากเลย นี่อยู่ใต้ลมก็โดนปั่นเลย
เออโดนพันเมื่อกี้เนี่ย เต็มเลย นิดเดียวเป็นไร
ลุงก็ทำการเชื่อมด้วยตัวเองนะ FC เรามีหน้าที่ตัดให้นะครับ
โอ้นอนไม่ได้
ดูบรรยากาศ
หลับตาก็ไม่ได้จะมือ
ลงไม่ได้อย่างไร
ถ้าลืมต่อลืมก็ไม่ไหว
โอ้ถ้าลืมต่อไป
วันนั้นออฟก็ชิดทั้งวันตองคือเมา มันมีอะไรใต้ตา
วานเพลงเอาไส้มากำใส่ตาดิงากันสาก
ไอ้พลก็ชินแล้ว
งากันสากวานเพลงเอาไส้มากำใส่ตา
เราต้องอยู่เหนือลมไหมนี่ ลมนี้
งาน เหลืออีกท่อนหนึ่งนะครับ ท่อนหนึ่งก็จะสำเร็จ
รู้กันแล้ว ร้านขายน้ำ
พอดี
ดีเลย
ล็อกแล้ว
พอดีเป๊ะ
ล็อกแล้ว โอ้โห
พี่ภูเป๊ะเลยพี่ภู
เป๊ะ
เป๊ะเป๊ะ
โอ้
อันเดียวนี่แหละ
รอดตัวไป
รอดรอด
รอดตัวไปนะครับภูนะ
พี่พันธุ์ไม่ไหนพี่พันธุ์
สวยงามพระราม 7
ฮะ
สวยงามพระราม 7พระราม 8
เอารางวัลมารางวัล
กิจกรรมงานวันเด็กนะครับผม
เดี๋ยวค่อยรับทีเดียว
อ่ะโอเคโอเครางวัลทีเดียวอ้าวต่อ
เอาไปให้เหลือหนึ่งคนก่อนรอบแรก
เอ๊ะเริ่มไม่ดีแล้วเริ่มไม่ดีแล้วเอาออกไปตัวนะ อ่ะเดินวงกลมแล้ว อย่านะอย่านะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ ไม่มีใครยอมใคร เอ้ยเอ้ยเอ้ย ทุกคนมีกระทินะครับกลัวเสียเก้าอี้นะครับกลัวเสียเก้าอี้นะครับ เอาเอาเอา ใครนั่งก่อนใครนั่งก่อน เอากรรมการใครนั่งก่อน
เสื้อแดง
กรรมการตาเป็นรอยไหม พี่เปายิงชุบพร้อม
อ่ะเหลือสองตัว เอาเพลงมา โอ้เสื้อสีชมพูเสื้อสีชมพูเป็นไงลูกว่าไงลูก มายังไงลูก เอาเหลือตัวเดียวก่อนมั้ง อ่ะต่อ เพลงรอเลยเพลงต่อเลย
อ่าใคร
เอา เริ่มแล้วเริ่มไม่ขยับแล้ว มองแล้วมองแล้ว อ่ะ
มันมากเลยค่ะบนเวทีน่ะ โอ้เย็นนี้จะนอนได้ไหมเนี่ย
อ่ะแม็กชนะ รอบนี้แม็กชนะนะครับอ่ะผู้ชนะยืนไว้ก่อน ต่อไปอีก 5 คน
รอก่อนรอก่อนรอก่อนนะรอก่อน
อีก5คนครับมา
ทั้งหมด3 รอบ
3 รอบนะครับอีก5คนนะลูกหนูเป็นผู้ชนะจำตัวเองให้ได้นะว่าตัวเองเป็นผู้ชนะลูกนะ จำไม่ได้นะว่าตัวเองชนะนะลูกนะ อ่ะ5คนนะลูกเอาตัวสูสีกันหน่อยนะลูกนะ สูสีกันหน่อยนะ ไหน5คนเมื่อกี้ที่ต่อแถวที่ลงทะเบียนไว้ลูกมา
รอลูกมันจะมี3
มา
รอบแล้วผู้ชนะจะต้องแข่งกันอีก3 คน